สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube นะครับวันนี้มี Power Amp มือ 2 มา 1 เครื่องนะครับเป็น Power Amp ขาวหน้าขาวนะครับผมนะตัวนี้เป็นรุ่น K4000 นะครับผมนะตัวนี้สามารถขับ เสียงกลางนะครับ12 15 ได้ข้างละ 4 ดอกนะครับขับซับเบส18 นิ้ว 21 นิ้วได้นะครับผมนะตัวนี้นะครับแท่นก็ใหญ่นะครับแล้วก็สูงแล้วก็ยาวนะครับตัวนี้นะครับตัวแท่นจะสูงอยู่ที่นะครับ4 นิ้ว 2 หุนนะครับ4 นิ้ว 2 หุนเป็นหน้าคาวนะครับ เป็นหน้าคาวสวยๆเลยนะครับตัวนี้เป็นทรานซิสเตอร์ Jungle นะครับเกรดดีนะครับผมนะเกรดแบบที่ใช้กับ Power Amp นอกเลยนะครับผมนะตัวนี้นะสูง 4 นิ้ว 2 หุนครับนะหน้าเป็นอลูมิเนียมนะครับผมนะ ไฟหยกสวยนะครับนะไฟหยกสวยนะ ตัวนี้นะครับหม้อแปลงใหญ่เป็นหม้อแปลง 4 คอนะครับคาปา 6 ลูกนะครับ พัดลมรอบจัดนะครับพัดลม 4 นิ้วนะครับพัดลม 4 นิ้วนะคือมันสูงนะครับลูกค้าตัวนี้มันไม่ใช่ 2U นะครับเป็นสินค้ามือ 2 สามารถขับ 18 ขับ 21 ได้นะครับผมนะราคาอยู่ที่ 10,500 บาทนะครับรวมส่งแบบโอนเงินครับ 10,500 บาทรวมส่งแบบโอนเงินครับ ปกติราคาจะอยู่ที่ 11,500 เนาะ พอดีหลุดมัดจำนะครับก็เลยราคาลดลงมานะครับเหลืออยู่ที่ 10,500 บาทรวมส่งแบบโอนเงินนะครับมีบริการจัดส่งนะครับเก็บเงินปลายทางด้วยนะครับนะในส่วนของปลายทางบวกเพิ่ม300 บาทนะครับในส่วนของปลายทางบวกเพิ่ม300 บาทเนาะนะครับผมนะ ส่งได้ทั่วไทยนะครับผมนะ สำหรับลูกค้าท่านไหนสนใจก็สามารถโทรมาได้นะครับหรือแอดไลน์ก็จะดีนะครับในการส่งที่อยู่ในการส่งบัญชีต่างๆนะครับในการพูดคุยกันก็จะสะดวกนะครับในการแอดไลน์นะครับแอดไลน์จากเบอร์โทรได้เลยนะครับหรือแอดจาก ID เนาะนะครับในส่วนของ Power Amp ตัวนี้นะครับผมนะก็แรงๆนะครับเสียงดีนะครับเสียงใสเสียดายไม่ได้ลองไม่ได้ test นะครับเพราะว่า นะ มัน ค่ำแล้วนะครับผมนะพอดีข้างบ้านเขามีงานนะครับก็เลย ไม่ได้ test ให้ชมกันแต่เสียงดีครับตัวนี้นะทรานซิสเตอร์เกรดนอกเลยทีเดียวนะครับผมนะบอร์ดได้3ชั้นนะครับผมนะขับ18 ได้นะครับข้าง 3 ข้างละ 3 ข้างละ 4 ดอกนะครับ21 นิ้วแนะนำข้างละ 2 ดอกนะครับผมนะ ใช้งานได้ดีเลยทีเดียวนะครับหม้อแปลงใหญ่นะครับทองแดงแท้นะครับทองแดง เส้นใหญ่นะครับตัวนี้นะเป็นทองแดงของค่ายฮิตาชินะครับนะหม้อแปลงลวดทองแดงนะครับเป็นของค่ายฮิตาชิเนาะนะครับสำหรับ Power Amp ตัวนี้นะครับผมนะการระบายความร้อนพัดลมนะครับด้านละตัวนี่ไหวไหมนะครับไหวนะครับเพราะเป็นพัดลมรอบเป็นพัดลมรอบจัดนะครับใบพัดขนาด4 นิ้ว นะครับ ก็ ดูดลมได้ดีนะครับผมนะดูดลมได้ดีนะสำหรับตัวนี้ครับใครสนใจก็สามารถโทรนะครับแอดไลน์มาสอบถามกันได้เนาะนะครับนะนี่นะครับทรานซิสเตอร์นะครับผมนะสามารถโทรมาสอบถามกันได้ก่อนนะครับราคา 10,000นะครับ500 บาทนะครับใกล้ออกพรรษาแล้วนะครับผมนะตัวนี้พังมามีอะไรนะครับซ่อมนะครับช่างทั่วไปก็สามารถซ่อมได้อะไรไม่ลบเบอร์ครับตัวนี้นะครับก็สวยๆแท่นยาวใหญ่เลยทีเดียวนะครับ